สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Porsche Channel ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในแบบ Royale High แน่นอนนะ เพราะ Porsche เคยเล่นมาแล้วนะครั้งที่แล้ว เนี่ยเราแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงสีชมพูใช่ไหมวันนี้เราจะมาแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเรนโบว์ก็คือเจ้าหญิงสายรุ้งนั่นเองหรือว่าสีรุ้งนะโอเคเดี๋ยวเรามากันเลย ไปที่โลกดีกว่า ปุ๊บเข้าแมปไปเลย เข้าโลกไปเลย เดี๋ยวตอนที่เราลงมาโหลดกันนะ เดี๋ยวกันนะทำไมรูปไม่โชว์อ๋อโชว์รูปมาแล้ว โอเคทำไมมาโหลดช้าจังเนี่ย อะไรจะได้แต่งตัวสักที <coughs> ตอนนี้เรามาอยู่ที่โลกแล้วนะ นี่คือตัวพระเชงนะทุกคนอาจจะใส่ว่า diamond พระเชงไปไหนทำหายไปหนึ่งอันทำไมเหลือแค่17,000กว่า เพราะว่า ปาเช่ไปหมุนวงล้อมานะแล้วก็ ไปเล่นคอมพิวเตอร์มาได้เพชรมา19,858แล้วก็ ทีเนี้ยปาเช่ก็ไปซื้อปีกมานะปีกสีรุ้งอ้อย ทีนี้มันก็ลบไปซึ่งมัน ปีกเนี่ยมัน 2,000 diamond นะแพงมากเลยทุกคน แต่วันก็ไม่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ 19,000กลายเป็น 17,000แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยนะ เอาสผมมาก่อนเอาชุดออกด้วย เอาหน้ามา เอาสผมนี้แยกด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนทรงผมกันเลยนะ ทรงผม โอเค ว่า อันนี้ ดีไหมทุกคน ทรงนี้ดีไหม ทุกคนลองคิดดูนะ ทรงนี้ได้นะทุกคนโอเค ซึ่งเนี่ยรู้ไหมว่าเรามาเปลี่ยนสีผมตรงนี้ได้นะ แล้วก็เลือกที่ สีรุ้งแต่ว่าพอไปเช็คกดไปแล้วเนี่ยดูดิว่ามันจะเกิด ขึ้นอะไรเราต้องซื้อก่อนนะ50 Robux แต่ว่าไปเช็คไม่มีตังค์อ่ะ งั้นก็ไม่ต้องซื้อนะแล้วเราจะใช้สีผมอะไรล่ะใช้สีชมพูดีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ชุดกันนะชุดเนี่ยอุ้ยจะกดไปที่สีชมพูทำไมเนี่ย เราแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงสีชมพูแหละ โอเคนี่เลยสีรุ้ง ชุดนี้บึ๊บน่ารักมากโอเค กระโปรง มีอยู่2กระโปรงเอาอันนี้ก็แล้วกันกระโปรงนางเงือก โอเค สีรุ้ง โอเค ต่อไปก็ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะ ต่อไปก็หน้าตา <coughs> เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะ <coughs> ว่าหน้าไหนมันเป็นสีรุ้ง โอ้ หน้านี้ มัน <laughs> ไม่รุ้งอ่ะ โอ้โห ตายแหละ ตาลายเลย หน้านี้เนี่ย โอ้โห สุดยอด อันนี้มันรุ้งตรงไหนเนี่ย นี่มันวันคริสต์มาส อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มันมีหน้าตาอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย ในโรโยไฮนี่มันเมืองนางฟ้าเจ้าหญิงเจ้าชายนะ โอ้โห หน้านี้ คนหน้านี้ได้ หน้านี้ได้ โอเค แน่นอนได้คนต้องใส่หมวกของเจ้าหญิงแฟนตาซี ซึ่งก็ต้องเป็นสีรุ้งแน่นอนนะ เพราะเราแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงสีรุ้ง ปึ๊บ สีรุ้ง ให้หมด ปึ๊บ ต่อไปใส่ต่างหู ต่างหูก็ต้องเป็นสีรุ้งนะ สีเรนโบว์ โอเค ไหนไปดูซิว่าต่างหู ไหนดูต่างหูดูดิ อะไรขึ้นมาเลย เฮ้ย คน เดี๋ยวนะ ทำไมต่างหูเรามันเป็นสีขาวอ่ะ เราใส่สีรุ้งไปนะ โอ้ย ไม่เป็นไรทุกคน สงสัยมันบั๊ก โอ้ย อะไรเนี่ยเอ่ย โอ้ย เราไม่อยากจะ เราไม่ได้จะบิน โอ้โห เราไม่อยาก โอเค โอเค ต่อไปใส่เครื่องประดับนะ เครื่องประดับอะไรบ้างเนี่ย เอานะ เครื่องประดับตัวของปาเช่ เฮ้ย ลืมไปต้องใส่ปีกด้วย นี่ อันนี้ปาเช่มีสองปีกนะ นี่สี อันนี้ปีกฝนโปรยลงมากับปีกสายรุ้ง เราแต่งเป็นเจ้าหญิงสายรุ้ง เรนโบว์ เราก็ต้องใส่ปีกสีเรนโบว์ ถูกแล้วนะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ใส่อันนี้ดีกว่า สีเรนโบว์ ใส่เลย เดี๋ยวก่อน ไม่ใส่ดีกว่าเนี่ย โอเค เสร็จแล้วทุกคน นี่เจ้าหญิงเรนโบว์ของเรา สวยไหมทุกคน ถ้าสวยก็อย่าลืมกดไลค์นะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วย อุ้ยทุกคน คนนี้แต่งตัวน่ารักมากเลยอะสีขาวเนี่ย อุ้ยมีตุ๊กตาหมีด้วย คนนี้แต่งตัวน่ารักอะ เออ อุ้ย คนนี้แต่งตัวสวยอะ คนที่ใส่ชุดสีขาวนะคนนี้ นี่นี่นี่คนนี่นี่นี่ โอเค โอเค ทุกคนซึ่งวันนี้ไปเช็คก็ขอลาไปก่อนสำหรับนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า